สวัสดีครับ
ครับครับ
วันนี้บริษัทพรเจริญช่างคิดมาทำรีวิวครับ เครื่องยกล่องมันถังปุ๋ยพร้อมนะครับ อันนี้เป็นพี่ๆครับ เป็นเจ้าของเครื่องเลย เดี๋ยวเราจะคุยกับเขานะครับ อ่าพี่แนะนำตัวเองครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อนาร้าน
อ่าครับผม
อยู่ซับแมบ
แล้วก็พี่ครับ
ครับผมผมวิเชษฐ์ครับผมเป็นเจ้าของแปลงการเกษตร
อ่าครับผมแล้วคุณขับรถเรา
ครับ
อ่าคุณขับรถ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อขวัญ
เออนี่นะครับ เก่งมากนะครับ พี่เขาอะดูฝีมือนะครับ ของยกล่องสวยเลย
ร่อนลง
เอ่อหมู่บ้านเราชื่ออะไรครับเผื่อคนที่ดู
หมู่หมู่บ้านซับเสือแม่ครับ
หมู่บ้านซับสะแมดตำบล
บ้านซับเสือแม่ ตำบลนิคมสร้างตนเอง
อำเภอครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี
ครับผมอยู่ที่หมู่สิบ
โละ อ่าหมู่สิบนะ โอเค เครื่องอันนี้ของช่างคิดมันตอนนี้กำลังใช้งานจริงเลยแหละ ยกลงเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะเนี่ยนะครับ มันก็เตรียมมาแล้วเขาก็จะเสียบมันนะครับ เอ่อน้าเคยใช้ของอุปกรณ์ช่างคิดบ้างไหมครับเคย อ๋อก็เคยใช้เรื่อยๆเนาะ รุ่นนี้ก็รุ่นนี้ที่ซื้อมา ก็เป็นรุ่นใหม่
ใหม่ละ
อยากได้ตัวใหม่ <laughs> นะเขามีแล้วว่าอีกรุ่นหนึ่งเป็นคานเมตรห้าสิบเนาะอ่าอันนี้ซื้อซื้อมากี่วันแล้วครับ
ซื้อมา ประมาณสิบห้าวันแล้วเนี่ย
สิบห้าวันละพอดีโทรบอกน้าเขาไว้เวลาใช้งาน เอ่อเดี๋ยวอธิบายการทำมันบ้านเราครับ เป็นพันธุ์อะไรครับ นิดนึง
เป็นเป็นอ่าระยองแคะ
ระยองแคะ
แปลงนี้ลงระยองแคะ
อายุเท่าไหร่ครับพี่อายุปลูกแล้วประมาณกี่เดือน แปดเดือนเก้าเดือนเกี่ยว
อยู่ที่แปดถึงถึงสิบ
อ๋อแปดถึงสิบ เต็มที่ก็ไม่เกิน
เต็มที่ก็สิบสองเดือน
อ๋อสิบสองเดือนแล้วแต่เรา ครับแล้วผลผลิตตัวเฉลี่ยดีไหมพันเนี้ย ดีใช่
ตัวนี้ก็ดีนะครับน้ำหนักก็ดีน้ำหนักก็ดี
ครับผม
ไร่หนึ่งก็ ประมาณหกตันกว่า
แล้วอันนี้ถังปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวเปิดดูนะครับ นิดนึงถังปุ๋ย ปุ๋ยอะไรครับ ปุ๋ยอันนี้
อ่าสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้า
ครับ
อ่าประมาณไร่ละ ครึ่งกระสอบ ประมาณนะยี่สิบถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบ
ครับ อ่าไร่ละประมาณยี่สิบห้าโล
ยี่สิบห้าโลโอ
ถึงสามสิบโล
เค ก็ถ้าดินเรางามก็ไม่ต้องใส่เยอะ
ใช่
อ๋อถ้าดินเราไม่งามก็เติม
อยู่ อยู่อยู่ที่ที่ดินครับ
อันนี้ก็ยกล่องใส่ปุ๋ย
ใช่
พร้อมเลยนะมันจะ
ใส่ปุ๋ยพร้อมเลย
ประหยัดค่าแรงอีกเนาะไม่ต้องเติมที่หลัง
ใช่ครับ
เราเห็นนะเขา ใช้ระบบน้ำหยดเลยใช่ไหมครับ
ใช้ใช้ระบบน้ำหยด
ยกล่องเสร็จแล้วเสียบมัน
ก็เสียบ
แล้วก็วาง
วางท่อน้ำหยด
ระบบใส่น้ำหยดเลย
ก็ ผลผลิตจะดีกว่า
ครับ
ของใบปี
เอ่อเดี๋ยวดึงตลับเมตรให้ลูกค้าดูว่าตอนนี้ร่องของเราอ่ะมันห่างเท่าไหร่เมตรหนึ่งใช่ไหมครับนะ
ครับนิดนึงครับ
ตอนนี้ตั้งไว้ที่เมตรหนึ่งนะครับแต่ก็ขยับ
ขยับได้
แคบกว่านี้ก็ได้
อยู่ที่เราชอบ
อ่าอยู่ที่เราชอบ แล้วก็ความสูงคร่าวๆนะความสูง
กว้างได้แคบได้ ความสูงประมาณ สามสิบครับ
ประมาณนั้นนะใช่ไหมครับนะความสูง สามสิบ สามสิบเซนโอเค
สิบถึงสี่สิบเซน
เดี๋ยวดึงคานตัวเครื่องให้หน่อย ตอนนี้เราใช้กับรถสามสิบสองแรงนะครับคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปดนะครับรุ่นนี้ คานตัวนี้เมตร เจ็ดสิบห้าครับเมตรเจ็ดสิบห้า ถังปุ๋ยพร้อม ถังปุ๋ยเมื่อกี้เราทิ้งไปแล้วลูกน่าจะใส่ได้เกือบกระสอบครึ่งไหม
ทดสอบคือ
เออกระสอบครึ่งเนาะใบที่เราใช้อยู่ตอนนี้ยี่สิบสี่นิ้ว นะครับ ข้องอก็ใหญ่บัวใหญ่นะครับ แล้วคานตัวนี้มันสามารถขยับได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ตัวรุ่นนี้ใช้กับรถตั้งแต่สามสิบแรงถึงห้าสิบแรงครับใช้ได้หมดเลยมันขยับได้ กระท้ายพร้อมล้อจักรก็ล้อยางพร้อมบังโซ่นะครับ ปรับปุ๋ยก็ปรับตรงนี้เอา ตัวนี้ตัวปรับปุ๋ยเนี่ยมันตั้งได้เนี่ยหนึ่งเซนสองเซนสามเซนตอนนี้เราเปิดสุดเลยนะครับเปิดสุดแล้วลิ้นข้างในก็เปิดสุดแล้ว นะต้องการประมาณไร่ละยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโล แต่ถ้ายังไม่ถึงปุ๊บเราก็ปรับตรงนี้ได้อีกนะครับเฟืองตรงนี้ โอเคนะหยอดเลยครับลอง ไปเลยโชว์ฝีมือครับ ตัวกระท้ายมันจะตัวช่วยครับ การยกลงมันก็จะเป็นตรง มันจะไม่เคยเป๋ครับ ดินเหนียวดินทราย ดินดำ ยกล่องได้หมดครับไม่มีปัญหา ปุ๋ย นะครับเห็นไหมครับปุ๋ยลง อยู่กลาง ร่องพอดีกบดินพอดีเลยครับเวลาเราจะเสียบมันปุ๊บ มันโต รากมันก็ได้ ปุ๋ยพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับ หลังจากยกลงไปแล้วครับสภาพ มันก็จะแบบนี้ เนี่ยครับ มีหินอันนี้ครับเนี่ย หญ้ารกๆก็ยังยกล่องได้นะครับ แปลงนี้ประมาณสิบไร่ครับ เนี่ยครับ ยกร่องมันของเรามีสองรุ่นนะครับ คานเมตรห้าสิบใบยี่สิบสองนิ้ว กับคานเมตรเจ็ดสิบห้าใบยี่สิบสี่นิ้ว รุ่นนี้เป็นตัวคานเมตรเจ็ดสิบห้า ใบยี่สิบสี่นิ้วนะครับ ผานยกลงมันนะครับ ถังปุ๋ยรุ่นใหม่นะครับพร้อมถังปุ๋ยใช้กับรถ สามสิบถึงห้าสิบ แรงใบยี่สิบสองนิ้ว แล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาผาน ยกลงมันนะครับใบยี่สิบสี่นิ้ว บัวใหญ่ลูกปืนใหญ่พร้อมกระท้ายพร้อมล้อจักรนะครับ คานก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนสำหรับรถสี่สิบห้าแรงสี่สิบเจ็ดแรงห้าสิบแรงนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับติดต่อที่บริษัทพรเจริญช่างคิดได้นะครับโรงงานเราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีอำเภอพระพุทธบาทนะครับ เครื่องขุดมันยกร่องมันนะครับพันเจ็ด พันหก พันบุกเบิกพันผวนมีหมดนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เราขอขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ